สนับสนุนโดยช็อปสินค้าดิวตี้ฟรีได้ง่ายๆที่ King Power Application ประกันสุขภาพ Help Me ใครมีเราพร้อม Help เอส ซี บี Protect คุ้มถูกใจไทยพาณิชย์รับรอง Luxury Reimagine นิยามบทใหม่ของความหรูเหนือระดับ ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านทางช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
พี่แอนนี่หนูพูดเนี่ยหนูไม่ได้อิจฉาเลยนะ แต่ความหน้าเด็กของพี่แอนเนี่ย
คือสายตา
จริงเหรอ ไม่ก็คือเข้าใจแบบพี่แอนคือเป็นไอดอลของเราตั้งแต่เราเด็ก
อืม
แล้วอะไรคือการที่ตอนเราเด็กพี่แอนหน้าแบบนี้ จนตอนนี้เราแก่พี่แอนก็ยังหน้าเหมือนตอนที่เราเห็นพี่แอนตอนเราเป็นเด็กๆอ่ะขอแอบดูนิดนึงได้ไหมพี่แอนภายใต้
เออ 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 สวยขึ้นสวยขึ้นอ่ะ
ไม่ต้องแอบไปกันเดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บนึงแต่ช่วงเปิดห้ามพูด
หน้ากาก
เออ ว้าว เนี่ยเห็นป่ะดูดิ
หน้าเด็กมากอ่ะ พี่หน้าเด็กมาก
เออ
จริงๆแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่าคือว่าสมัยก่อนเนี่ยตอนที่แอนไปเที่ยวกับลูกตอนอยู่ที่อังกฤษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช
อ่า
แอนก็เคย่โดนเมาส์เหมือนกัน
อ๋อ
คือเพราะว่าตอนที่แบบเราอยู่เมืองนอกเราก็ไม่ได้แต่งหน้า
ปล่อยปล่อย
เออ
เออเราก็คือแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วแบบนนนี่ก็จะได้ยินก่อน
ตัว อืม
เหมือนจะแบบบางทีก็จะเจอคนที่แบบเขาจำเราได้
เลย
อืม
รู้จักเราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าแบบหุยทำไมแบบสี่เหลี่ยมตัวจริงไม่สวยมาในทีวี
เออ
โอ้โ
เลย
อื
ห
มใช่ใช่ก็จะก็แบบเฮ้ยเฮ้ยตัวตัวตัวจริงทำไมแบบไม่เห็นสวยเลยพอพอแบบแอนกลับมาบ้านใช่ไหมแอนก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยจริงเหรอก็เลยแบบเข้าไปดูกระจกตั้งใจดูหน้าตัวเองพอซูมเข้ามาจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหหน้าเราก็พังจริงนี่นาก็จะผิวแห้งเนอะแล้วก็บวกกับว่าผิวไม่กระชับไหนจะแบบริ้วรอยตีนกาหน้าผาก
ใช่
อืม
ร่องแก้มเวลาที่มาทีเงี้ยโหมาทีสามสี่เส้นอย่างเงี้ย
อืม
ครีมบำรุงต่างๆเราก็มานั่งคิดว่านี่เราใช้อยู่ตั้งเยอะแยะมากมายนี่แสดงว่าเอาไม่อยู่ละก็แบบเอ๊ะเราก็มานั่งคิดแล้วก็อ๋อใช่เรารู้จักผู้เชี่ยวชาญนี่นาอย่างเงี้ยเราก็เลยลองไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ
เออ อืม
อ่า
ดูก็เลยแนะนำ minus ยี่สิบ กระปุกนี้ให้แอนมาคือ
อ่า
ต้องบอกว่าอันนี้คือไม่มีสารประหลอดด้วยค่ะแล้วก็มีสารสกัดจากรกแกะนะช่วยเรื่องริ้วรอยแล้วก็ยังมีสารสกัดจากทองคำนะคะช่วยเรื่องฝ้า
อืม ว้าว
ที่สำคัญคืออ่อนโยนกับผิวเรามากๆเลยพอฟังปุ๊บแอนก็รู้สึกว่าโอ้โหใช่เลยนี่กระปุกสีชมพูแบบว่า rose gold แบบนี้นะคะแล้วก็เนื้อครีมนี่เป็นสีมุกนะคะแล้วก็มีสารสกัดจากทองคำนะคะข้างในเนื้อครีมเนี่ยแล้วก็ดูแบบเนื้อครีมนี่แบบ
อืม
เนื้อครีม
เข้มข้น
เออเข้มข้น
เข้มข้นและนุ่มด้วยนะใช้แล้ว
อืม
อืม
แบบสบาย
แล้วก็ซึมไวนี่ให้เทให้ดูอย่างนี้คือไม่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 นั่นออกมาถูกไหมแล้วที่สำคัญคือว่าไม่มีกลิ่นอันนี้เรารู้สึกว่าเออใช่ละพอเราได้ลองใช้ปุ๊บนะคะตั้งแต่คืนแรกเลยนะคะแล้วแอนแอนรู้สึกได้เลยถึงความชุ่มชื้นบนผิวหน้าที่แบบเราตื่นมาแล้วอุ้ยทำไมหน้าเราแบบแล้วแอนก็ใช้อย่างต่อเนื่องมาตลอดนะคะจุดด่างดำแล้วก็แบบว่าฝ้ากระ
เออ
ก็แลดูจางลง
อ๋
ริ้วรอยต่างๆนะคะตั้งแต่แบบว่าเส้นหน้าผากร่องแก้มเนี่ยค่ะก็แลดูจางลงแล้วก็ดูตื้นขึ้นไม่ผิดหวังแหมอายไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เลย
เออ ทำไมอะทำไมอะ
เพิ่งจะแบบว่าเซลฟี่หน้าสดของตัวเองได้ตอนอายุห้าสิบก็เพราะว่า minus twenty นี่แหละค่ะต้องขอบคุณเลยแบบว่าที่ช่วยแอน
เออ
ใช่คือแบบไปไหนมาไหนนี่คือภูมิใจมากคือแม่แบบเลขห้าแล้วว่า คือไปไหนยังแบบว่ามีออร่าปังสวยขนาดนี้ ใช่
minus twenty นี่คือเราใช้ไม่ว่าไม่ใช่แค่นนนี่นะคะใช้ไปทั้งครอบครัวพนักงานที่รีสอร์ทนี่
ใช่
อื
ก็ใช้นะ
ม
ใช่เพราะที่นี่จะมีพี่คนสวนชื่อป้าแหม่ม
เออ
ต้องเล่าให้ฟังว่าป้าแหม่มก็คือแบบทำอยู่กลางแจ้งนะคะฝ้ากระก็จะหนาไง
แล้ว
เออ
สามีก็แบบสมัยก่อนเนอะเรียกป้าป้าพอหลังใช้ minus twenty เข้าไปสามีเรียกน้องน้องแหม่ม
นี่ นี่
จุดด่างดำแล้วก็แบบว่าฝ้ากระเนี่ยก็แลดูจางลง
โอ้
คือจริงๆก็อยากจะบอกนะคะว่าคุณผู้ชมนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของริ้วรอยฝ้าเหมือนแอนก็อยากจะให้ลองเปิดใจกับ minus twenty นะคะกระปุกเดียวคุ้มค่ะใช้ได้ทั่วหน้ารอบดวงตานะคะ
อืม อยากรู้ราคาค่ะพี่แอนขา
ราคาใช่ไหมคะโอ้โห
อืม
จัดให้เลยค่ะวันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นโปรที่สุดคุ้มคุ้มสุดๆจาก minus twenty เลยค่ะแอนจัดเซตครีมที่มีสารสกัดทองคำนะคะตกกระปุกละหลักร้อยเท่านั้น
เออ อืม โห
ผู้ชาย
อ่าหลักร้อยเท่านั้นเตรียมกดเบอร์รอเลยนะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะโทรเลยนะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดกดเลยตึ๊ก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 โทรติดนะคะได้ทั้งหมดสี่ชิ้น
อืม
อืม
คือซื้อหนึ่งกระปุกนะคะรับฟรีอีกสองกระปุกค่ะ
อ๋อ
โอ้โห
ยังไม่พอมีฟรีกันแดดให้อีกหนึ่งหลอดด้วยนะคะกันแดดนี่คือดีมากนะคะคือหน้าไม่ลอยหน้าไม่เทานะเวลาทา
ว้าว อื
ใช
มาแล้ว
ม
่
confirm เออ
ใช่กันแดดนี้ต้องบอกว่าลูกค้ารอมานานมากๆคือของหมดสต็อกไปได้ครึ่งปีแล้วนะคะแล้วก็มีแถมแค่รายการคุยยกบ้านเท่านั้นนะคะ
โอ้ นี่
โทรให้ติดเลยนะคะสำหรับห้าสิบสายแรกจากราคาเดิมคือ เก้าพันเก้าร้อยหกสิบ วันนี้นะคะคุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นเองนะค
โอ้โหคุ้ม
คุ้ม
ะ
มาก
นะ
รีบโทรเลยนะคะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะหรือจะ
เออ
add ไลน์มาก็ได้ที่ ไลน์ at minus twenty ค่ะส่งฟรีนะคะไม่ต้องกังวลเลยรูดบัตรได้นะ
มีรูดบัตร
เก็บปลายทาง
คะเก็บเงิน
เก็บไป
ได้ไหม
ปลายได
ทางได้ด้วย
อืม้
ต้องรีบจองสิทธิ์แล้วล่ะเพราะว่าโปรนี้นะคุ้มแล้วก็ใช้ได้นานมากนะคะดาราตัวแม่นะคะก็ใช้กันเยอะมากนะคะวัยเลขห้าทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นคุณนิโคเทริโออย่างเงี้ยมีพี่เอิร์กไงพี่
ครับ
เอาพี่เอิร์กพรหม
เอพรหม
อ๋อ
พร
พรสวยตลอดนะคะอืม
เออ มีคนอื่นอีกไหม
พี่เอโอ้โหพี่เอชุติมาพี่ไว
นี่นางงาม
อ่า
ทองไวทอง
นะ
อื้อหือ
พอหลังใช้ minus twenty เข้าไปริ้วรอยต่างๆนะคะตั้งแต่แบบว่าเส้นหน้าผากร่องแก้มเนี่ยค่ะก็แลดูจางลงต้องบอกนะคะว่าโปรเนี้ยเต็มไวมากๆเลยนะคะต้องรีบโทรเลยนะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดโทรให้ติดเลยนะคะสำหรับห้าสิบสายแรก
เออ
ถ้าเกิดว่าโทรช้านะคะ หมด
จองสิทธิ์ไม่ทัน
จองสิทธิ์ไม่ทันนี่ต้องรออีก
รอหกเดือน
หก เดือนเลยนะคะ
โอ้โห
ใช่
แอนยืนยันเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยแอนเนี่ยหลังใช้ minus ยี่สิบเนี่ยริ้วรอยนะคะฝ้ากระ เนี่ยก็ดูดีขึ้นจริง ๆนะคะ โปรนี้โทรให้ติดเลยนะคะสำหรับ ห้าสิบ สายแรก เพราะว่าพลาดแล้วนี่จะเสียดายมากๆ คือหมดแล้วหมดเลยค่ะ แอนยืนยันเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยแอนเนี่ยหลังใช้ minus ยี่สิบเนี่ยริ้วรอยนะคะฝ้ากระ เนี่ยก็ดูดีขึ้นจริง ๆนะคะ
โอ้นี่ห้าสิบสายไม่พอมั้ง
โอ้ยห้าสิบสายเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะสิขอเพิ่มได้ไหมคะ
เออ นั่นน่ะเขาบอกจะหมดแล้วนั่นน่ะ
อ๋อใช่เอางั้นต้องเพิ่มให้แล้วเนาะ
เออ
อ่ะเป็นอีกห้านาทีไม่จำกัดสายเลยละกัน
ต้องอย่างนั้น
เพิ่มไปอีก ห้า นาทีเลยค่ะ โทรเลยที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ โทรติดนะคะได้ทั้งหมด สี่ ชิ้น
อืม
คือซื้อ หนึ่ง กระปุกนะคะ รับฟรีอีก สอง กระปุกค่ะ
โอ้โห
ยังไม่พอมีฟรีกันแดดให้อีก หนึ่ง หลอดด้วยนะคะ คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นเองนะคะ
โอ้โหคุ้มมาก
ตกกระปุกละหลักร้อยเท่านั้น คุ้มมาก ๆสำหรับโปรนี้นะคะ
ค่ะ
ใช้ได้ หก เดือน กดเบอร์รอเลยนะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะโทรเลยนะคะ
อืม
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด กดเลยตึ๊ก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 
อยาก แบบพี่แอนงั้นขอขออนุญาตจบรายการได้ไหมคะ
โทรสิ เอออ่ะ
ฮะ
เพราะว่าจะไปโทรศัพท์เอาก็จะไปโทรศัพท์ซื้อของก็ต้องลารายกงรายการกัน
ฮะจบแล้วเหรอ อืม
โอ้
ก่อน
กำลังเพลินเลยอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนี่จองสิทธิ์กับแอนเรียบร้อยแล้ว
โอ้ขอบพระคุณนะคะ
เดี๋ยวแอนจัดให้เลยค่ะ
จะรีบไงจะรีบกดโทรศัพท์ไง
เอ
เออแต่ว่ามาเยี่ยมพี่แอนนะคะเราก็มีนี่มะม่วงไทยทิพย์
อ ค่ะ โอ
โอ้ยอร่อย้มากมอบให้ด้วยนะ
แต่ว่าน้อยไปนิดนึงนะคะ พี่ต้องการบ้านพี่กินเก่งอะค่ะ ขอตะกร้าใหญ่ๆเดี๋ยวได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขามีให้
ได้เลยค่ะ
เอาละ
ขอบคุณนะคะนี่เลยมีรสพริกเกลือยูสุแล้วก็รสสูตรธรรมดาเป็นรสสูตร
โอ้ย
original
ใช่ใช่มาพักผ่อนที่ทามารินวิลล่าแบบนี้นะคะ
กินแล้วมันเพลิน
ก็สามารถที่จะทาน
นั่นแน่
ไทยทิป
ไทยทิปได้นะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเราใช้ minus ยี่สิบแล้วก็
เฮ้ยแน่
แล้วก็เราก็ทากันแดดของ minus ยี่สิบ ด้วย แล้วก็ทานไทยทิปนะคะ อยู่ที่ทามารินวิลล่า โอ้ยสนุกสนาน
ไอ้เนี่ยขายเก่ง
ขายเก่งขายเก่งแบบนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง True Move H ธนาคารออมสินมากกว่าธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน กัฟ
สัปดาห์หน้านะคะคุยยกบ้านนะคะมาพบกันเช่นเคยนะคะ สิบสามนาฬิกาตรงทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี สามสิบสี่ กับรายการคุยยกบ้า
คุยยกบ้านวันนี้ลาไปก่อนแล้วฮะสวัสดีคร
น ขอบคุณค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ
สามารถชมเบื้องหลังความสนุก unseen ได้ใน YouTube Rainbow Media Channel หรือติดตามรายละเอียดต่างๆของทุกรายการ และอย่าลืมกด subscribe Rainbow Media Channel ด้วยนะคะ
ที่นี่มีไฮไลท์อยู่อันหนึ่งหอคอย
โอ้ หอคอยพบรัก พูดให้น่าตื่นเต้น
พี่แอนพี่แอนพบรักตรงหอคอยหรือเปล่า
ก็ไปนั่งคุยกันก็ชอบเขาบนหอคอยนะคะ
อันนี้
บรรยากาศมันให
เอ๊ะ
้
Amarin ทีวี.